9 แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนตุลาคม 2564 เข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี พร้อมกับสถานการณ์โควิดที่ดูเหมือนจะคลี่คลาย ธุรกิจหลายอย่างกลับมาเปิดดำเนินกิจการได้มากขึ้น ผู้คนก็ออกมาทำงานนอกบ้านกันมากขึ้น ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มมองหาโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างธุรกิจให้กับตัวเอง เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มองว่าการลงทุนในระบบแฟรนไชส์มีจุดแข็งที่น่าสนใจหลายอย่าง ทั้งการไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ มีทีมงานคอยสนับสนุนดูแลผู้ลงทุน มีการสอนเทคนิคเปิดร้าน จัดวางระบบภายในร้าน อย่างไรก็ดี คนที่อยากลงทุนต้องเลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับความต้องการของตัวเอง ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้เราก็มีแฟรนไชส์มาใหม่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยค่ะ 1. ลิตเติ้ลเอ้กวาฟเฟิล ทีแอนด์มิลค์ ลิตเติ้ลเอ้กแฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกงสูตรไข่ไก่สด เจ้าแรกของประเทศไทย มีสูตรวาฟเฟิลที่เป็นเอกลักษณ์ โดยใช้ไข่ไก่สดเป็นวัตถุดิบหลักทำให้รสชาติอร่อยแตกต่าง นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มอีกหลายเมนูให้เลือกสั่งได้ตามต้องการ และเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับรางวัลมาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 29,000 บาท ตอบโจทย์การลงทุนของคนที่อยากมีอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง ลงทุนน้อย คืนทุนไว สินค้ามีความต้องการของลูกค้าสูง พร้อมกันนี้ยังสามารถเลือกลงทุนในแพ็กเกจอื่นๆได้ตามต้องการ สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับ อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการทำวาฟเฟิลสูตรต่างๆ สอนเทคนิคการบริหารจัดการร้าน ส่งเสริมด้านวัตถุดิบ การตลาดและพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเป็นแฟรนไชส์ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย และผู้ลงทุนสามารถมีกำไรได้มากกว่า 50% จากยอดขาย ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 082 959 1111 086 303 8480 2. เดอะ แบล็ค ดราก้อน เครื่องดื่มยอดฮิตอย่างชานมไข่มุก โกโก้ ชาเขียวและอื่นๆ ยังคงเป็นสินค้าขายดีที่ไม่มีวันตกเทรนด์สำคัญคือรสชาติและจุดเด่นของสินค้า โดยแฟรนไชส์ เดอะ แบล็ค ดราก้อน พัฒนาสูตรเครื่องดื่มจนมีความเฉพาะตัวไม่ซ้ำแบบใคร คัดสรรวัตถุดิบมีคุณภาพ และมีเมนูหลากหลายให้เลือก เช่น ชาเขียวผลไม้ ชานมรสชาติต่างๆ ชาเขียวมัทฉะ ดาร์กโกโก้ ชานมไข่มุกพ่นไฟ ชาการมะลิ นมสดฮอกไกโด เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีไข่มุกหอมหวานนุ่มหนึบและท็อปปิ้งให้เลือกอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 59,900 บาท สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 41 รายการ การอบรมสอนเทคนิคการขาย การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง การวางระบบบริหารจัดการภายในร้าน ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมเปิดโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 082-282-4479 065-924-5517 3. โอซาว่าราเมน การลงทุนในธุรกิจอาหารยังคงมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยโอซาว่าราเมนเป็นแฟรนไชส์ที่มีเมนูหลากหลาย เริ่มตั้งแต่ราเมน อาหารประเภทเส้น อาหารประเภทข้าว อาหารทานเล่น ของหวานและเครื่องดื่มต่างๆ ใช้วัตถุดิบมีคุณภาพ สร้างสรรค์รสชาติที่อร่อยสุดยอด โดยเน้นกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในปั๊มน้ำมัน ที่ต้องการความรวดเร็วในการให้บริการ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 500,000 บาท โดยงบการลงทุนที่ใช้จะแตกต่างกันไปตามขนาดของร้านและทำเลที่ตั้ง ผู้ลงทุนมีหน้าที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมด รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ภายในร้าน รวมงบประมาณการลงทุนที่ 1,600,000 ถึง 1,800,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ 40 ตารางเมตร ถึง 50 ตารางเมตร สิ่งที่จะได้รับคือการวางระบบบริหารจัดการในร้าน การฝึกอบรมพนักงาน สอนเทคนิคการขาย สอนสูตรเมนูต่างๆ การส่งเสริมด้านการตลาด การควบคุมและดูแลเรื่องคุณภาพมาตรฐานต่างๆ พร้อมมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ ปัจจุบันโอซาวาราเมนมีสาขารวมกว่า 33 แห่งทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 095-249-5633 02-803-6322 4. ไก่หมุนคุณพัน เป็นแฟรนไชส์น่าสนใจในเครือของชัยสี่หมี่เกี๊ยว เน้นสินค้าขายง่ายขายดี ใช้ไก่เนื้อนุ่มที่ผ่านการหมักตามสูตรเฉพาะ ขึ้นย่างในเตาร้อนๆ รับประทานพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด เป็นอีกแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพให้กับคนไทย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 30,000 บาท แต่ตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่น โดยสามารถซื้อแบบผ่อนชำระเดือนละ 500 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปี จ่ายค่าแรกเข้า 5,000 บาท ค่าลิขสิทธิ์ปีแรก 4,000 บาท เบ็ดเสร็จจ่ายเพียงแค่ 9,000 บาทก็สามารถเปิดร้านได้ทันที สิ่งที่จะได้รับคือรถเข็นและอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน พร้อมการฝึกอบรมสอนเทคนิคการขาย เทคนิคการเปิดร้านต่างๆ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี ขอแค่ขยันและตั้งใจทำจริง ถ้ามีทำเลที่ดีจะยิ่งทำให้ขายดีมากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-904-5223 5. ไข่ออนเซ็น ไข่ออนเซ็นเป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารพร้อมทาน มีเมนูให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ ทั้งนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงาน รวมถึงผู้สูงอายุ ถือได้ว่าเป็นร้านที่ได้รับความนิยมในบริการแบบ Delivery ที่มีลูกค้าให้ความสนใจจำนวนมาก ได้พัฒนามาสู่ระบบแฟรนไชส์เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนสร้างรายได้ตามต้องการ มี 4 แพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามต้องการ โดยใช้งบลงทุน 79,000 ถึง 390,000 บาท โดยแต่ละแพ็กเกจมีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านตั้งแต่ 25-36 รายการ พร้อมการ set up ระบบ Delivery ให้กับร้าน การวิเคราะห์ทำเลพื้นที่ขาย การฝึกอบรมพนักงานก่อนเปิดร้าน สอนสูตรและเทคนิคการขาย ส่งเสริมด้านการตลาดและพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับการลงทุนในยุคใหม่ และมีแนวโน้มความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 064-386-7777 091-840-0215 6. ซิก้าสโตร์แฟรนไชส์เหล็ก อุตสาหกรรมก่อสร้างคาดว่าจะมีการเติบโตมากขึ้น การลงทุนในธุรกิจก่อสร้างจึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางน่าสนใจซิก้าสโตร์แฟรนไชส์เหล็ก โดยบริษัทซิก้าอินโนเวชั่นก่อตั้งมานานกว่า 23 ปี มีจุดเด่นคือเหล็กพีซิงค์ซึ่งเป็นเหล็กที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สินค้ามีทั้งเหล็กรูปพรรณ GI สินค้าลวดเชื่อม สี ปลั๊กไฟ และอื่นๆ อีกจำนวนมาก สามารถเลือกลงทุนได้ถึง 2 รูปแบบคือ พื้นที่เช่าไดนาสตี้และรูปแบบในตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 520,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือการออกแบบร้านจากสำนักงานใหญ่ สิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าของซิก้า ระบบการบริหารจัดการภายในร้าน การส่งเสริมด้านการตลาด ทีมงานมืออาชีพที่คอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุน ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์น่าสนใจที่ใช้พนักงานน้อย มีระบบที่ทันสมัย สามารถสร้างเป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 082-683-5878 02-125-3339 7. ฟิวเจอร์ แฟรนไชส์การศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ใช้ระบบการเรียนแบบเฉพาะตัว เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเรียนของแต่ละคนให้ดียิ่งขึ้น ก่อตั้งมานานกว่า 8 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศแล้วกว่า 61 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 45,000 บาท สามารถเลือกหลักสูตรที่ต้องการเปิดสอนได้ตามต้องการโดยทางแฟรนไชส์มีการจัดอบรมให้ก่อนเริ่มดำเนินธุรกิจ การพัฒนาหลักสูตรการสอนให้อย่างต่อเนื่อง ให้อุปกรณ์สื่อการสอนในการเริ่มต้น รวมถึงการจัดกิจกรรมทางด้านการศึกษาต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่ผู้เรียนและผู้ลงทุน รับนักเรียนได้ตั้งแต่อายุ 3 ขวบถึงมัธยมปลาย มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการลงทุน เพื่อประสบความสำเร็จในธุรกิจการศึกษาตามที่ต้องการ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 087-262-9361 089-629-6735 8. บริษัทซันเวดดิ้งเทคโนโลยีจำกัดมหาชน บริษัทซันเวดดิ้งเทคโนโลยีจำกัดมหาชน ผู้บุกเบิกธุรกิจค้าปลีกขายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ก่อตั้งมานานกว่า 21 ปี มีโรงงานปรับปรุงสภาพและประกอบเครื่องอัตโนมัติ มีสาขากระจายสินค้า 11 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการกว่า 26 จังหวัด อีกทั้งยังมีการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตและตอบสนองผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง ตามคอนเซปต์ ซื้อง่ายจ่ายสะดวกบริการ 24 ชั่วโมง ปัจจุบันมีเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติวางบริการอยู่กว่า 14,000 เครื่อง แยกเป็น 6 หมวดหมู่ได้แก่ เครื่องดื่ม สแน็คและเบเกอรี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารพร้อมทาน เครื่องดื่มร้อนเย็น สินค้าเบ็ดเตล็ด งบในการลงทุน 800,000 ถึง 1,500,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติตามแต่ละแพ็กเกจที่เลือกลงทุน การฝึกอบรมและถ่ายทอดความรู้ในการทำธุรกิจ การส่งเสริมด้านการตลาด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 094-340-8880 02-295-4255 9. กะเพราขุนช้าง ผัดกะเพราถือเป็นเมนูยอดฮิตที่ขายง่ายขายดีราคาไม่แพง มีลูกค้าทุกเพศทุกวัย ถือได้ว่าเป็นเมนูสร้างชื่อให้กับประเทศ และยังเป็นเมนูที่อาจไม่แปลกใหม่ แต่หากทำอร่อยจะสร้างรายได้ที่ดีมาก สำหรับใครที่อยากลงทุนเปิดร้านผัดกะเพราสามารถเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ผัดกะเพราขุนช้างที่มีสินค้าคือผัดกะเพราทุกรูปแบบ และมีน้ำซอสกะเพราขุนช้างที่ช่วยให้แฟรนไชส์ผัดสะดวกง่ายและรวดเร็ว ได้รสชาติโบราณ แห้ง เผ็ดจัดจ้าน ได้รสชาติกะเพราแท้ที่ลูกค้าชื่นชอบได้มาตรฐานเดียวกันในทุกจาน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 99,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ คีออสขนาด 2x2 เมตร พร้อมป้ายร้าน วัตถุดิบพร้อมเปิดร้านทำเมนูผัดกะเพราได้กว่า 250 จาน พร้อมซอสกะเพราสูตรโบราณ 5 ลิตรจำนวน 2 แกลลอน พร้อมสอนวิธีการผัดที่จะทำให้ได้รสชาติอร่อยเหมือนกันในทุกจาน ซึ่งนอกจากขายหน้าร้านยังสามารถขายผ่านเดลิเวอรี่ได้ เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สร้างรายได้ให้กับคนสนใจได้เป็นอย่างดี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 085-005-5666 097-464-1199 สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ